สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แชร์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
หนทางชีวิต พรหมลิขิต ให้ฉันเดิน ฉันหลงระเริง จึงเดินหลงทาง สุดแสนมืดมนแล้วทุกสิ่ง กลัวจริงกลัวความผิดหวัง สุดแสนมืดมนทุกเส้นทาง หนทางแสนเปลี่ยว ฉันเดินอยู่คนเดียว หนทางชีวิต พรหมลิขิต ให้ฉันเดิน ฉันหลงระเริง จึงเดินหลงทาง สุดแสนมืดมนแล้วทุกสิ่ง กลัวจริงกลัวความผิดหวัง สุดแสนมืดมนทุกเส้นทาง หนทางแสนเปลี่ยว ฉันเดินอยู่คนเดียว หนทางชีวิต
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย